ตำตีนไก่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมนะคะ มากินตำตีน นี่ข้าวปุ้นพี่น้อง โซยกับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่ถ้าแบบเฮากินบ่หมดนะคะ มันสิบูดเลยแหละ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ร้อนๆหนาวๆอยู่ มาเด้อค่ะ อันนี้คือพริกหวานในสวนนะคะ ลูกนี้แพงมาก <laughs> ลูกละ 10 ยูโร เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเราซื้อต้นกล้ามา 10 ยูโร <laughs> ปลูกแล้วมันมีแค่ต้นละหน่วย <laughs> หวาน หลายคนถามว่า รสชาติมันเป็นอย่างไรนะคะ ปุ๋ยก็จะเอามาชิมให้ดูอีกรอบนะคะ เพราะตอนแรกที่เราเก็บคือแดงสวย อันนี้ก็คือแบบว่ายังแดงไม่เต็มที่นะคะ แต่เขามีความกรอบ มีความหวาน หวานอร่อย สำหรับปุ๋ยนะคะ พริกอันนี้ไม่ฉุน ไม่ฉิวเห็นไหม มันสิบ่คือพริกทอด พริกทอดสเปนนี่มันสิฉิวอยู่ ถ้ามันอ่อนแห้งๆ ตำตีนไก่ ใส่บักเขือ ใส่แมงลัก แล้วก็ใส่หน่อไม้ค่ะ มันบอกนี่บักเขือ กินตีนมันก็สิซ่าพี่น้อง อันนี้เป็นผักสลัด อันนี้ผักกาดขาว เอาข้าวปุ้นซาวน้ำบ่ พริกหวานอันนี้คือบอกเลยว่า หวานอร่อยกว่าซื้อแน่นอนนะคะ <laughs> แต่ว่าต้นกล้าก็ซื้อเขามาปลูกนะคะ ถามว่าทำไมต้นกล้าถึงแพง มันแพงที่แพ็กเกจ เวลาขายอะ ไม่ว่าจะขายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าหน้าตา ทำออกมาดีอ่ะอย่างแพ็กเกจต่างๆให้มันดูสวยใช่ไหม มันจะมีราคาขึ้น ดังนั้นมันก็เลยจะแพงเพราะว่าเขามีมาทั้งแบบกระบะเป็นกล่องโน่นนี่นั่นค่ะ แล้วก็มีป้ายชื่อด้วย มันก็เลยค่อนข้างจะมีราคาสูงแล้วก็เขาเพาะในช่วง ที่มันหนาว แล้วก็มันแตกต่างพื้นที่ด้วยนะคะเพราะเราไม่ได้มาซื้อในเมืองของเรานะเราซื้อต่างเมืองเอามาปลูก เดี๋ยวจะว่า เดี๋ยวบางคนที่อยู่สเปนเหมือนกันก็จะว่าไปซื้อต้นกล้าที่ไหนต้นแพงจังอะไรอย่างเงี้ย แต่ละพื้นที่แต่ละเขตมีต้นทุน มีการ เขาเรียกว่าอะไรทำแพ็กเกจโน่นนี่นั่นแตกต่างกันออกไปนะคะมันดังนั้นมันก็มีราคาที่แตกต่าง ดังนั้น ก็เลยแบบว่าพูดไว้ในคลิปไปก่อนเลยเพราะโดยส่วนตัวต้นกล้านะคะ ก็เคยซื้อตั้งแต่ต้นละ50 เซนไปจ้างเขาเพาะเป็นกระบะ หนึ่งกระบะนี้มีประมาณ180ต้นอะไรอย่างเงี้ยก็ราคาประมาณ20-30แต่ว่าอันเนี้ยก็คือที่บอกว่าลูกเนี้ยมันมีแค่ลูกเดียวเพราะว่าเราซื้อต้นมานะคะมันต้นละ10ซึ่ง ตอนที่เราปลูกอ่ะเราบอกเลยนะคะว่าเราปลูกไม่กี่ต้นอ่ะลงทุนเป็น100 บาท เอ้ยไม่ใช่100 บาทสิ100 ยูโรนะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ จะไปกินต่อไม่ใช่อะไรหรอกถ้าเรากินโชว์นะ <laughs> 1 ชั่วโมงก็ไม่น่าจะหมด <laughs> เพราะอะไร กินตีนค่ะนะคะแทะเล็มนะคะบ๊ายบาย